ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูยาง IRC นะฮะ เป็น IRC รุ่น Sandah Z นะครับ ออกมาประมาณสัก 4-5 ปีได้แล้วนะครับของ IRC นะฮะสำหรับพวกรถ automatic ทั้งหลายนะครับ ขอบ 14 นะฮะ มีขอบ 17 ด้วยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นยางลายสายฟ้า นะครับเดี๋ยวเรามาดูแก้มยางกันนะครับ นี่นะฮะตัวหนังสือ IRC นะครับ ก็อันนี้เป็นซีรีส์ NR นะฮะ NR ก็จะมีที่ดังๆ ก็จะเป็นพวก Eagle Grip อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัส NR 89 นะฮะ นี่ลายข้างๆก็เป็น Sandah Z นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Made in Thailand นะฮะโลโก้นะครับ ขนาด 80/90 ขอบ 14 นะฮะ อันนี้สั่งมาใส่กับเจ้า Mio ของเรานะครับ ข้างหน้าก็เป็น 90 70/90 นะฮะ Speed Rating ก็เป็น 40P นะครับ Tube Tire ก็คือยางที่ใช้ยาง ตรงนี้ก็เป็นมอกนะครับ Rotation ก็คือยางหันไปทางด้านนี้นะฮะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตรงโลโก้ IRC นะฮะ ด้านนี้ก็เป็น NR 89 นะครับ Sandah Z ตัวนี้เป็น ปีที่ผลิตปีต้นปี 2023 นะครับ Max Load นะฮะ 140 กิโลกรัมนะครับ หรือว่า 309 ปอนด์นะฮะ ที่ 33 psi นะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดยางนะครับ Load Range ก็ B นะฮะ2โพลีเอสเตอร์นะครับ sidewall ก็2โพลีเอสเตอร์ก็เป็นยางแบบผ้าใบ 4 ชั้นนะครับ ตัวขอบยางนะฮะก็ดูแข็งแรงดีนะครับ นี่นะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่มีร่องเป็นลายกันลื่นกับขอบล้อมาให้นะฮะด้านในก็เป็นลายผ้าใบธรรมดานะครับ ไม่มีรังผึ้งไม่มีอะไร นะครับ ตัวเนื้อยางนะฮะแก้มยางก็ดูค่อนข้างแข็งนะครับ ก็ทรงตัวได้ดีนะฮะประมาณนี้นะครับ เนื้อยางก็นิ่มดีนะฮะอันนี้เป็น compound ชนิดพิเศษนะฮะก็คือเป็นตัวค่อนข้างเนื้อหนึบนะครับของ IRC นะฮะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้เป็น ล้อหน้านะครับ ขนาด 70/90 นะฮะ นี่นะครับเป็นขนาดยางนะฮะ70/90 นะครับ MC นะฮะล้อหน้าก็จะเป็น Speed Rating 34P นะครับ อันนี้ Tube Tire นะฮะ อันนี้ก็เป็นมอกนะครับ Rotation นะฮะว่ายางหันหน้าไปทางไหนนะฮะ อันนี้เขียนว่า Front Use Only นะครับ ก็คือสำหรับยางหน้าเท่านั้นนะฮะ ซึ่งขนาดมันก็เล็กกว่ายางหลังนะครับ IRC นะฮะ แล้วก็ NR 89รุ่น Sandah Z นะครับ Made in Thailand นะฮะ นี่นะครับ ยางหน้าก็เล็กกว่านิดหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับมาดูกันนะฮะ อันนี้ก็เป็น 70/90 ขอบ 14 นะครับ Load range ก็ B นะฮะผ้าใบ4ชั้นเหมือนกันนะครับ Front use only นะฮะก็คือสำหรับใส่ยางหน้าเท่านั้นนะครับ นี่โลโก้ IRC นะฮะแล้วก็ Sandah Z นะครับตัวนี้ก็ผลิตปลายปี 22 นะฮะตอนนี้ก็เป็นเดือนมีนาของปี 23 นะครับที่ผมอัดคลิปนะครับ โหลด max load นะฮะ118 กิโลนะครับหรือว่า260 ปอนด์นะฮะที่ 33 psi นะครับ อันนี้ก็เป็น ขนาดของยางนะฮะ70/90 นะครับ Speed Rating 34P นะฮะ Load Range B นะครับอันนี้พูดไปแล้วโอเคนะฮะ ก็ในตาม คู่มือหรือตามเว็บไซต์ของ IRC นะฮะเขาก็ ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นยางลายสายฟ้านะครับแล้วก็ ดอกยางเนี่ยก็ออกแบบมานะฮะให้มีการขับขี่ที่ ดีนะครับรีดน้ำได้ดีนะฮะแล้วก็ compound นะครับ compound ก็เป็นชนิดพิเศษนะฮะก็เป็นตัวค่อนข้างหนึบนะฮะในซีรีส์ NR ก็จะเป็นยางที่ค่อนข้าง เนื้อหนึบนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับเป็นยางแบบใช้ยางในนะฮะเอาเวลาแกะห่อออกมามันก็จะดูบี้ๆแบนๆหน่อยนะฮะเขาไม่ได้ถ่างมานะครับแต่ตัวล้อหลังดูโอเคนะฮะดูล้อหน้าจะบี้ๆจะไม่ค่อยกลมสักเท่าไหร่นะฮะแต่พออัดยางในเข้าไปก็น่าจะ ปกตินะครับ นี่นะฮะส่วนในส่วนของ ตรงขอบก็ไม่มีร่องกันลื่นนะฮะด้านในก็ ปกตินะฮะเป็นลายผ้าใบธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ Sandah Z ของ IRC นะครับราคาก็ไม่สูงมากนะฮะถ้าท่านใดสนใจก็เดี๋ยวผมคลิกลิงก์ที่สั่งผมสั่งมาจาก Shopee นะครับไว้ด้านล่างนะฮะโอเค